สวัสดีครับ ผมชื่อว่ากายครับ เรื่องที่ผมจะเล่า มันเป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้น ตอนผมทำงานอยู่ที่บริษัทเอเจนซี่แห่งหนึ่ง ย่านใจกลางกรุงครับ เป็นเรื่องที่ผมเจอกับตัวเอง แล้วมันก็เป็นครั้งแรก ที่ผมรู้สึกว่า บางที สิ่งที่มองไม่เห็น มันอาจจะมีอยู่จริง บริษัทที่ผมทำงาน เป็นบริษัทสายโฆษณา มีทั้งแผนกครีเอทีฟ ฝ่ายบัญชี ฝ่ายลูกค้า แล้วก็ฝ่ายบุคคล ซึ่งจะอยู่รวมกันบนชั้น สิบเก้า ของตึกสำนักงานแห่งหนึ่งใจกลางกรุง อาคารนี้เป็นตึกเก่า อายุเกิน ยี่สิบ ปี แต่ดูภายนอกก็ไม่ได้มีอะไรน่ากลัวครับ แค่ข้างในมันจะเงียบๆ แล้วมีบรรยากาศเย็นๆตลอดเวลา เรื่องมันเริ่มขึ้นในช่วงต้นปีที่แล้วครับ ผมเพิ่งย้ายจากบริษัทเก่า แล้วเข้ามาทำงานที่นี่ใหม่ๆ ยังไม่ค่อยรู้จักใครดีเท่าไหร่ แล้วอยู่ๆวันหนึ่ง ผมก็ถูกหัวหน้าเรียกตัว ให้ไปช่วยจัดประชุมด่วนกับลูกค้าในช่วงบ่าย ตอนนั้นห้องประชุมหลักถูกจองหมด เหลือแค่ห้องประชุมห้องหนึ่ง ชื่อว่าห้อง บี สี่ อยู่มุมสุดทางเดินเลยครับ ตอนผมได้ยินชื่อห้องครั้งแรก ผมก็ไม่ได้คิดอะไร เพราะมันก็แค่ชื่อห้อง แต่พอผมบอกกับพี่ๆฝ่ายบุคคล ว่าผมจะไปใช้ห้อง บี สี่ พี่เขาก็หันมามองหน้าผมนิ่งๆ แล้วพูดเบาๆว่า กล้าเข้าไปเหรอ ผมก็หัวเราะหัวเราะไปครับ คิดว่าแค่แซวกันเล่น จนกระทั่งผมได้เข้าไปในห้อง บี สี่ จริงๆ ตอนบ่ายวันนั้น ห้องนี้มันอยู่ในตำแหน่งที่เงียบมากครับ ข้างในไม่มีหน้าต่าง ผนังเป็นไม้ลามิเนตสีเทา มีโต๊ะไม้เก่าๆตัวใหญ่อยู่กลางห้อง มุมขวาของห้อง มีตู้เหล็กเก็บแฟ้มตั้งอยู่ มีฝุ่นจับหนา เหมือนไม่ค่อยได้เปิดใช้ ตอนนั้นผมเข้าไปกับพนักงานอีกคนครับ ชื่อว่าคุณฝน เป็นพี่ในทีมบัญชีที่ผมเพิ่งรู้จักได้ไม่กี่วัน เรานั่งกันสองคนเพื่อเตรียมเอกสารนำเสนอให้ลูกค้า ตอนแรกทุกอย่างก็ดูปกติครับ ผมเปิดโน้ตบุ๊กเชื่อมต่อกับจอใหญ่ เริ่มเช็คไฟล์ แต่สังเกตว่าคุณฝน เธอนั่งนิ่งๆ เงียบๆแล้วหันไปมองที่มุมห้องฝั่งตู้แฟ้มอยู่บ่อยๆ จนเธอถามผมเบาๆว่า น้องกาย พี่ขอถามอะไรหน่อยนะ ผมก็หันไปตอบ ได้ครับ เธอพูดช้าๆ เหมือนลังเล เมื่อกี้ เห็นผู้หญิงเดินเข้ามาในห้องนี้ไหม ผมหยุดพิมพ์ทันที แล้วตอบไปว่า ไม่เห็นนะครับ ก็มีเราสองคนไม่ใช่เหรอ เธอเงียบไปพักหนึ่ง แล้วก็พูดว่า พี่เห็นผู้หญิงผมยาว ใส่เสื้อคลุมสีเทาๆ ยืนอยู่ตรงตู้แฟ้ม เมื่อกี้นี่เอง เธอหันหลังให้ พี่ก็นึกว่าแม่บ้าน แต่พอหันมาดูอีกที มันไม่มีใครแล้ว ตอนนั้นผมขนลุกเลยครับ คือมันเงียบมาก ไม่มีเสียงเปิดประตู ไม่มีใครเดินผ่านทางนั้น ผมเลยรีบเก็บของ ชวนคุณฝนออกจากห้องนั้นทันที ไม่กล้าแม้แต่จะหันไปมองตู้แฟ้มตอนเดินออกมา คืนนั้นผมกลับบ้านไปแบบไม่พูดไม่จากับใคร ใจก็คิดวนไปวนมาว่า ที่คุณฝนเห็น คืออะไร วันรุ่งขึ้น ผมลองไปถามพี่ฝ่ายไอทีที่รู้จักกัน เขาก็ถอนหายใจ แล้วบอกว่า เราเพิ่งมาใหม่ คงยังไม่รู้ ห้องนั้นน่ะ มีอดีต พี่ก้อย พนักงานบัญชี เธอเคยทำงานจนดึกในห้องนั้น และเป็นที่ที่เธอเริ่มแปลกไป จนสุดท้าย เธอถูกพบว่าเสียชีวิตอยู่ในห้องน้ำ จากคำบอกเล่าของพี่ฝ่ายไอที ผมก็ได้รู้เรื่องราวของพี่ก้อยว่า พี่ก้อยเป็นพนักงานที่ขยันทำงานมาก เธอทำงานจนดึกแทบทุกวัน จนวันหนึ่ง พี่ก้อยก็หายไป ไม่มีใครติดต่อเธอได้ ซึ่งมันตรงกับวันหยุดยาวพอดี เลยไม่มีใครเอะใจอะไร คิดกันไปว่าพี่ก้อยคงไปเที่ยวพักผ่อน เลยไม่อยากรับโทรศัพท์ใคร จนถึงวันที่ทุกคนกลับมาทำงาน พี่ก้อยก็ถูกพบเป็นศพ อยู่ในห้องน้ำของออฟฟิศ ตอนแรกตำรวจสันนิษฐานว่า เธอน่าจะเสียชีวิตจากการฆ่าตัวตาย ซึ่งทำให้ทุกคนแปลกใจมาก พี่ก้อยเป็นคนที่ดูมีความสุข ไม่มีใครคิดว่าเธอจะทำอะไรแบบนั้น แต่พอไปตรวจสอบที่ห้องน้ำก็เห็นเหมือนมีร่องรอยของการต่อสู้ เหมือนเธอพยายามหนีจากอะไรบางอย่าง แต่พอไม่มีหลักฐานอะไรเพิ่มเติม สุดท้ายตำรวจก็ลงความเห็นว่า เป็นการจบชีวิตตัวเองของพี่ก้อย แต่สิ่งที่ทำให้ผมยิ่งรู้สึกหลอนขึ้นไปอีกก็คือ ก่อนที่พี่ก้อยจะหายไป หลายคนบอกว่า เธอมักจะเข้าไปทำงานในห้อง บี สี่ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เธอเริ่มแปลกไป เหมือนเธอเครียด และกังวลกับบางอย่าง ที่พูดไม่ได้ พี่ฝนเองก็เล่าว่า พี่ก้อยเริ่มไม่ยอมรับคำพูดของใคร เหมือนว่าเธอไม่อยากให้ใครเข้าไปยุ่งกับอะไรก็ตามที่เธอกำลังทำอยู่ และที่มันแปลกขึ้นไปอีกก็คือ มีคนบอกว่า ก่อนจะเสียชีวิต พี่ก้อยมีอาการเหมือนคนระแวง หวาดกลัว และมักจะพูดวนๆอยู่บ่อยๆว่า มันอยู่ในห้อง บี สี่ มันอยู่ในห้อง บี สี่ แต่พี่ก้อยก็ไม่เคยเล่าว่ามันคืออะไร หลังจากที่พี่ก้อยเสียชีวิตไป ห้อง บี สี่ ก็ไม่ค่อยมีใครกล้าเข้าไปใช้งาน แต่บางครั้ง พอใครต้องเข้าไป มันจะรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งตามมา บางคนก็ได้ยินเสียงแปลกๆเหมือนมีใครเดินอยู่ในห้องนั้น บางครั้งก็ได้กลิ่นน้ำหอมแปลกๆที่ไม่เคยรู้จัก แต่พอเปิดประตูเข้าไป กลับไม่มีใครอยู่ในนั้นเลย จนล่าสุด ผมกับพี่ฝ่ายบัญชีคนอื่นๆ ไปเจอไฟล์เก่าของพี่ก้อยในห้องนั้น ไฟล์ที่ดูเหมือนจะถูกแก้ไขอะไรบางอย่าง ดูไม่เหมือนเดิมเลย พี่ก้อย อาจจะเจออะไรบางอย่างที่ไม่ควรจะเจอ และบางที มันอาจเป็นเหตุผลที่ทำให้เธอกลายเป็นแบบนั้น แต่สุดท้าย เรื่องนี้ก็ไม่ได้มีคำตอบที่ชัดเจน และทุกครั้ง ที่ผมต้องเดินผ่านห้อง บี สี่ มันทำให้ผมรู้สึกถึงบางสิ่ง ที่ยังคงอยู่ที่นั่น บางที บางครั้ง ความหลอนมันก็ไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่เราเห็น แต่มันอาจจะอยู่ ในสิ่งที่เราไม่สามารถเข้าใจได้ก็ได้ และนี่ ก็คือเรื่องราวทั้งหมด ขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟัง พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ